สวัสดีครับ วันนี้อาจจะมาในรูปแบบที่แปลกหน้าแปลกตาไปสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามาในรูปแบบของ Podcast ซึ่งเป็นรูปแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนในช่องของ FolkyFolks นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่ออันนี้มันเป็น episode แรกนะครับ ผมก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับที่กำลังฟังอยู่ณตอนนี้เนี่ยนะครับ บอกก่อนว่าอันนี้คือ Podcast episode แรกที่ตั้งใจทำลงในช่องนี้ เพราะฉะนั้นทำแล้วนะครับมันผิดพลาดอะไรไปหรือมันขัดใจใครนะครับ ผมสามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ว่าอยากให้ปรับอยากให้เพิ่ม อยากให้ทำอะไรเพิ่มต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะนำทุกๆคอมเมนต์นำทุกๆ feedback มาปรับใช้ใน episode ถัดไป Podcast episode นี้เนี่ยนะครับผมอยากจะมาชวนคุยเกี่ยวกับ topic หนึ่งที่อดีตเนี่ยนะครับหรือแม้แต่ช่วงนี้ก็ยังพอเห็นอยู่ประปรายก็คือ สิ่งที่ควรทำก่อนอายุ สามสิบ นะสิ่งที่ควรมีก่อนอายุ สามสิบ เราจะเห็น topic ประมาณนี้นะครับเต็มโซเชียลมีเดียเต็มไปหมดเลยนะครับในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา topic วันนี้นะครับหรือพาดหัวที่ผมพาดเอาไว้ในหัวข้อของปกคลิปเนี่ยนะครับผมเลยพาดเอาไว้ว่าเรื่องที่ควรทำตั้งแต่อายุ สามสิบ ปี ซึ่งผมบอกตามตรงนะครับว่าผมก็พลาดไปอย่างนั้นแหละนะครับ <laughs> ผมก็พลาดไปอย่างนั้นแหละให้คลิปมันดูน่าสนใจให้คนอยากกดเข้ามาดูแต่ความเป็นจริงแล้วเนื้อในที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยนะครับแน่นอนเราจะมาพูดถึงเรื่องที่ควรทำตั้งแต่อายุ สามสิบ ปีนะครับ topic ที่เราจะคุยกันจริงๆมันคือ เก้า เรื่องที่ทำตอนนี้แล้วจะขอบคุณตัวเองไปตลอดทั้งชีวิตที่ตัดสินใจลงมือทำฉะนั้นเนี่ยไอ้เก้าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเริ่มทำตั้งแต่อายุ สามสิบ ปีตอนนี้คุณอาจจะอายุ สามสิบ หรือคุณอาจจะอายุ สามสิบห้า สี่สิบ หรือจะมากกว่านั้นก็ตามแต่หรือคุณจะอายุแบบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า คุณก็สามารถทำได้เพราะว่าเก้าเรื่องที่ผมจะเอามาบอกต่อไปนี้เนี่ยนะครับมันคือเก้าเรื่องที่ยิ่งเริ่มทำตอนนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ทันทีเลยเนี่ยนะครับมันยิ่งดีต่อคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยเก้าเรื่องนี้จะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ข้อที่หนึ่งครับใช้เวลาไปกับคนดีๆทุกคนรู้อะไรไหมครับว่าคุณภาพชีวิตของเราเนี่ยนะ มันจะเป็นไปอย่างไรขึ้นอยู่กับคนที่เราใช้เวลาอยู่กับเขาด้วยบ่อยๆ คือถ้าเกิดว่าปัจจุบันเนี้ยนะครับ คุณรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตที่คุณมีอยู่ณตอนเนี้ย มันยังไม่ดีเท่าที่ควรเลยนะครับลองสังเกตดูดีๆนะครับว่าคนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะคุณใช้เวลากับใครบ้างอะนะครับลองคิดดูเล่นๆดูแล้วคุณก็จะค้นพบว่าเฮ้ยคนที่เราใช้ระยะเวลาอยู่กับเขาด้วยเนี่ยนะครับเขาเหล่านั้นก็มีคุณภาพชีวิตที่แทบจะไม่แตกต่างอะไรไปกับเราเลยฉะนั้นครับถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนนะครับไม่ได้ให้เลิกคบแต่เปลี่ยนมาใช้เวลาอยู่กับคนที่เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีมากกว่าเราอะไปอยู่กับเขาบ่อยๆสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเฮ้ย คุณจะมีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น เพราะเราจะได้ไปเจอกับสังคมใหม่ๆที่เขาพร้อมจะช่วยเหลือกัน แชร์ความรู้กัน แชร์ประสบการณ์กัน และแชร์ connection กัน ฉะนั้นถ้าหากว่าตอนนี้คุณภาพชีวิตของคุณ คุณมีความรู้สึกว่าฉันยังไม่พึงพอใจกับชีวิตณปัจจุบันเนี้ย สิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยก็คือลองเปลี่ยนสังคมที่คุณอยู่ ไม่จำเป็นต้องเลิกคบคนทุกคนที่ยังอยู่ในสังคมนี้ แต่เพียงแค่ใช้เวลากับเขาให้น้อยลง แล้วไปหาสังคมใหม่ๆที่โอเคกว่านี้ ที่เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีมากกว่าเรา หาคนที่เขาประสบความสำเร็จไปเรียนรู้จากเขา ไปขอความรู้จากเขา ไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเขา ไปขอ connection กับเขา นี่คือจุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดนะครับ ที่จะทำให้ชีวิตคนหนึ่งคนเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับ ก็คือไปใช้เวลาอยู่กับคนดีๆให้มากๆนะครับข้อที่สอง แยกอารมณ์เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว ผมรู้สึกว่าคนที่สามารถทำสิ่งนี้ได้เนี่ยเป็นคนที่เก่งมากเลยนะ เพราะว่าผมบอกตามตรงว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่สามารถที่จะแยกแยะอารมณ์เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกกันได้ขนาดนั้น คือถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าคนที่สามารถทำแบบนี้ได้เนี่ยเป็นคนที่เก่งนะครับ คือผมอยากจะบอกงี้ว่าคนที่สามารถแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกจากกันได้เนี่ย มันจะทำให้เขามีความชัดเจนในเวลาที่เขาทำงาน เวลาเขาทำงานเขาจะทำงานได้เต็มที่ แล้วในทางเดียวกัน เวลาที่เขาพักผ่อน เขาก็จะพักผ่อนได้เต็มที่ ผมเนี่ยเป็นประจำก็คือเวลางาน คือผมอาจจะแยกอารมณ์เรื่องส่วนตัวกับเรื่องงาน ผมสามารถทำได้ แต่หลายครั้งนะครับ ผมติดกับดักข้อที่สองก็คือ เวลาที่มันเป็นเวลาพักของเราอะหลายครั้งเรายังเอางานมาคิดมาทำอยู่ในเวลาพัก พอมันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราก็เกิดความเครียดได้ง่ายขึ้น เกิดความทุกข์ได้ง่ายขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัว เอาง่ายๆ คือคนประเภทนี้คือประเภทคนที่เป็นคนบ้างานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราสามารถแยกแยะสองเรื่องนี้ออกจากกันได้อย่างเด็ดขาดเนี่ยนะครับ ทำงานคือทำงาน พักก็คือพัก พักผ่อนให้เต็มที่ ถ้าเกิดสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ย โอ้ ชีวิตจะแบบง่ายขึ้นเยอะ จะสบายขึ้นเยอะ จะเบาขึ้นเยอะนะครับผม อันนี้นะก็ลองทำดูนะครับ ผมก็พยายามจะแยกแยะให้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผม ข้อที่สามครับ ใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อมีเวลาว่างนะครับ มีเวลาเหลือ นอกจากเราจะใช้ไปกับการพักผ่อนต่างๆนานานะครับ ไม่ว่าจะดูหนังดูซีรีส์เล่นกงเล่นเกม ลองแบ่งเวลามาลงทุนกับตัวเองดูบ้าง อาทิเช่นอะไร อ่านหนังสือ ฟัง Podcast แบบที่คุณกำลังนั่งฟังอยู่ณตอนนี้ หรือแม้แต่นั่งสมาธิ เพื่อที่คุณจะได้ทบทวนกับตัวเองนะครับ ว่ามันมีเรื่องอะไรต่างๆเกิดขึ้นมานะครับ การนั่งสมาธิมีประโยชน์เยอะมากนะ ไม่ว่าจะทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น ได้ทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมานะครับ มันทำให้คุณได้ทบทวนตัวเองเยอะนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ นอกจากคุณจะใช้เวลาไปกับการพักผ่อนหย่อนใจแบบสบายๆแบบคนทั่วไปแล้วอะนะครับ ลองแบ่งเวลามาฟัง Podcast อ่านหนังสือหรือนั่งสมาธิดูนะครับ ข้อที่สี่ มองเห็นโอกาสจากความกลัวที่เกิดขึ้นภายในใจ ทุกๆครั้งที่มันมีความกลัวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นภายในใจเนี่ยนะครับ เราลองมองดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะผ่านความกลัวนี้ไปได้แล้วเนี่ยเราจะได้โอกาสอะไรดีๆกลับมาบ้างมันมีโอกาสอะไรดีๆอยู่หลังความกลัวหลายครั้งนะครับจริงหรือไม่ลองคิดภาพตามกันดูว่าหลายครั้งที่ความกลัวเกิดขึ้นภายในใจเราเนี่ยนะครับเมื่อเราสามารถผ่านความกลัวเหล่านั้นไปได้แล้วเนี่ยเรามักจะพบเจอกับเรื่องดีๆหลังจากนั้นเรามักจะพบเจอกับโอกาสดีๆหลังจากนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีความกลัวเกิดขึ้นภายในใจลองมองให้เห็นนะครับว่าถ้าเกิดฉันผ่านความกลัวตรงนี้ไปแล้วเนี่ยฉันจะได้อะไรกลับมา มองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่หลังความกลัวข้อที่ห้าครับรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าถ้าหากว่าตอนนี้คุณรู้นะครับว่า ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยคุณต้องการอะไรสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือทุกๆวันที่คุณทำในตอนนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่ออนาคตที่มันกำลังจะมาถึงถ้าหากว่าตอนนี้นะครับคุณลองเสียสละเวลามานั่งวางแผนชีวิตนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเขียนเป้าหมายชีวิตนะครับเมื่อคุณเสียสละเวลามาเขียนเป้าหมายชีวิตมานั่งวางแผนชีวิตสิ่งที่คุณจะได้กลับมาก็คือคุณจะไม่สับสนในอนาคตของตัวคุณเองคุณจะไม่ได้ใช้ชีวิตแบบไหลไปเรื่อยๆวันต่อวันหลายคนที่มีชีวิตที่แย่นะครับมันก็เกิดมาจากการที่เขาไม่เคยมานั่งคิดมานั่งวางแผนดูก่อนว่าอนาคตข้างหน้าในอีกห้าปีข้างหน้าในอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยเขาต้องการมีชีวิตแบบไหนเมื่อเขาไม่ได้วางแผนมาสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาก็ไหลไปกับกระแสชีวิตเจออะไรดีบ้างไม่ดีบ้างก็ทำทำไปนะครับไหลไปกับมันสุดท้ายปลายทางก็หลงอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เพราะว่าไม่รู้ทิศไม่รู้ทางว่าตัวเองจะไปที่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณมีเวลานะครับคุณอาจจะเสียสละเวลาสัก สองถึงสาม วันเลยนะเขียนเป้าหมายชีวิตว่าเฮ้ยอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย คุณต้องการอะไรจริงๆนะแน่เขียนเป้าหมายให้ครบทุกด้านทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพความสัมพันธ์อะไรต่างๆเขียนให้ครบยิ่งละเอียดเท่าไหร่โอกาสในการหลงทางก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณสามารถรู้ได้ว่าคุณต้องการอะไรในอนาคตคุณจะไม่ไหลไปกับชีวิตหลายคนที่มีชีวิตที่ผิดพลาดพลั้งพลาดก็เพราะว่าไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วตัวเองต้องการอะไรแล้วก็หลงไปกับสิ่งที่ไม่ดีบ้างดีบ้างปะปนกันไปจนสุดท้ายรู้ตัวอีกทีชีวิตก็อาจจะย่ำแย่ไปแล้วนะครับผม ข้อที่หกครับเลิกกังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับคุณ เมื่อคุณอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับมันเป็นธรรมดานะครับที่เรามักจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่น จะคิดยังไงกับฉันคนอื่นจะมองฉันเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าแต่เมื่อคุณอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีคุณจะเริ่มไม่สนใจแล้วว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับคุณเพราะคุณเหนื่อย เหนื่อยไปกับการทำให้คนอื่นมองมาแล้ว เห็นว่าฉันเป็นคนดีอย่างนั้น ฉันเป็นคนไลฟ์สไตล์แบบนี้ ฉันเป็นคนรสนิยมอย่างนั้น ฉันเป็นคนอย่างนี้ มันเหนื่อย แล้วเมื่อคุณอายุ ห้าสิบ ปี คุณจะค้นพบว่าไม่มีใครสนใจเรามาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อันนี้เป็นความจริงของชีวิตที่เราไม่จำเป็นต้องนั่งรอไปจนถึงอายุ ห้าสิบ ปีแล้วค่อยรู้ ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ คุณรู้เรื่องนี้ปุ๊บ คุณสามารถทำสิ่งนี้ได้ทันทีเลย ก็คือเลิกกังวล เลิกคิดว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับคุณ เพราะเราไม่สำคัญขนาดนั้นหรอก จำไว้นะครับว่าไม่มีใครสนใจเราขนาดนั้นหรอก คนทุกคนล้วนสนใจแต่เรื่องของตัวเอง เพราะฉะนั้นยิ่งคุณไปโฟกัสว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา คนอื่นจะคิดยังไงกับเรา สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ มันจะทำให้คุณเหนื่อยเปล่าๆ คุณจะไม่มีความสุข คุณจะทุกข์ไปกับการสร้างภาพ สร้างตัวตน อีกตัวหนึ่งขึ้นมาที่คุณไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆ เพื่อจะหวังให้คนบางคนมาชอบคุณ แต่มันจะไม่ดีกว่าเหรอ ถ้าเกิดคุณจะเปิดเผยตัวตนแล้วให้เขามาชอบคุณมารักคุณ ในแบบที่คุณเป็นคุณจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเลิกกังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับคุณ อยากจะทำอะไร อยากจะแสดงอะไรออกไป แสดงออกไปให้เต็มที่ให้เป็นตัวเองมากที่สุด ขอเพียงแค่การเป็นตัวเองนั้นไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนก็เพียงพอนะครับ ข้อที่เจ็ด ให้คุณค่ากับเรื่องของการลงทุนในตัวเอง วงเล็บการศึกษา การลงทุนในตัวเองเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆ เงินเราเนี่ยนะครับ มีมากเท่าไหร่ มันสามารถหายไปได้ ธุรกิจเราต่อให้สุดยอดขนาดไหน มันก็สามารถพังได้ หน้าที่การงานที่เรามีในตอนนี้ มันก็สามารถหายไปได้ เราก็สามารถโดนไล่ออกได้ แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะไม่มีวันหายไปไหนเลยจากชีวิตก็คือประสบการณ์กับความรู้ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเราเป็นคนที่ใส่ใจในความรู้ พัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ต่อให้เราต้องเจอปัญหากี่เรื่อง เจออะไรในชีวิตมากมายนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรเลย เพราะว่า เฮ้ย เรามีทักษะความรู้ติดตัวกับเราไปจนถึงวันตายอ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งนี้มันไม่มีวันหายไป คุณก็ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าถ้าเกิดสมมติเงินที่คุณมีอยู่ธุรกิจที่คุณทำอยู่การงานที่คุณกำลังเป็นอยู่ณตอนนี้ถ้าเกิดวันหนึ่งมันหายไปอ่ะคุณก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเลยว่าคุณจะตายยังไงคุณก็รอดเพราะคุณมีทักษะมีประสบการณ์ติดตัวคุณอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการลงทุนในความรู้ในที่นี้เนี่ยนะครับก็คือหมั่นขยันไปศึกษาเพิ่มเติมไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะลงคอร์สออนไลน์เพิ่มไปหาหนังสือมาอ่านเพิ่มลงทุนในความรู้ลงทุนไปเถอะครับเพราะสิ่งนี้มันจะไม่มีวันหายไปไหนเลยหนำซ้ำถ้าเกิดคุณเพิ่มความรู้แล้วเอามาใช้เลยทันทีเงินในบัญชีคุณจะเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำจริงไม่จริงข้อต่อมาข้อที่แปดครับข้อนี้เป็นข้อที่เรียกได้ว่าทำได้ยากมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับคือไอ้เรื่องที่ผมเอามาพูดในวันนี้นะครับผมเคยเขียนทำเป็นบทความลงในเพจ Facebook ส่วนตัวไปแล้วนะครับซึ่งโพสต์นี้มีคนแชร์ไปเป็นหมื่นคนเลยนะซึ่งสิ่งที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันก็คือข้อที่แปดเนี่ยทำได้ยากมากที่สุดนะครับเป็นข้อที่ทำได้โคตรยากเลยนะครับซึ่งข้อนี้ก็คือเลิกกินอาหารขยะแล้วออกกำลังกาย <laughs> เฮ้ยมันเป็นข้อที่ทำได้ยากมากๆนะครับผมเองเป็นคนเขียนเป็นคนทำ Podcast อยู่ณตอนนี้ผมจะบอกตามตรงเลยว่าเฮ้ยมันทำยากจริงๆว่ะคือการออกกำลังกายบ่อยๆการกินอาหารที่มันดีต่อสุขภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราทุกคนรู้แต่น้อยคนที่จะทำถ้าเกิดว่าเราเริ่มทำตั้งแต่อายุน้อยๆได้เนี่ยมันย่อมส่งผลที่มันดีต่อชีวิตเราอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่นะเฮ้ยคุณคุณทำณตอนนี้เลยเนี่ยนะครับมันยิ่งส่งผลดีในระยะยาวนะครับผมแล้วก็ข้อที่เก้านะครับ ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองแล้วเรียนรู้ การยอมรับในความผิดพลาดของตัวเองเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะเพราะว่าเมื่อเรายอมรับความผิดพลาดที่ตัวเราเองมีได้เร็วมากเท่าไหร่เราจะสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้เร็วมากเท่านั้น ยิ่งเรายอมรับความผิดพลาดตัวเองได้เร็วโอกาสในการผิดซ้ำก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากมีชีวิตที่ไกลมากกว่าเดิมนะครับมีชีวิตที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยต้องยอมรับความผิดพลาดแล้วเรียนรู้จากมันให้เร็วความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติของชีวิตที่เราต้องเจอกันทุกคนเราเจอมันบ่อยกว่าความสมหวังด้วยซ้ำจริงไม่จริง ฉะนั้นยอมรับและเรียนรู้จากมันแล้วชีวิตเราจะไปได้ไกลมากกว่าเดิมคนบางคนเนี่ยนะครับการจะยอมรับความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับเพราะว่าเขาติดอีโก้ของตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราสามารถถอดวางอีโก้ที่ตัวเราเองมีได้เนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือคุณภาพชีวิตของเราจะไปได้ไกลมากกว่าเดิมนะครับมนุษย์คนเราเนี่ยนะครับการที่จะเติบโตได้เร็วเนี่ยนะครับชีวิตไปได้ไกลมากกว่าเดิมเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการที่ลงมือทำแล้วเจอความผิดพลาด พอเจอความผิดพลาดก็ต้องยอมรับมันพอยอมรับมันก็เรียนรู้จากมันเราจะไม่สามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดได้เลยถ้าเกิดเราไม่เริ่มต้นที่จะยอมรับมันว่าเฮ้ยฉันพลาดว่ะนะครับผมเพราะฉะนั้นยอมรับให้เร็วเรียนรู้ให้ไวไปไกลกว่าเดิมแน่นอนครับก็นี่ก็เป็นเก้าเรื่องนะครับที่ทำตอนนี้แล้วจะขอบคุณตัวเองไปตลอดทั้งชีวิตที่ตัดสินใจลงมือทำนะครับคนที่อายุไม่ถึงสามสิบสามารถเริ่มทำได้เลยคนที่อายุเลยสามสิบไปแล้วก็สามารถเริ่มทำได้เลยนะครับมันเป็นเก้าเรื่องที่ใครๆก็สามารถเริ่มต้นทำได้เลยทันทีนะครับผมก็หวังว่า Podcast episode นี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ติดตามผมนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับในการทำคลิปทำ Podcast ทำอะไรพวกนี้เนี่ยออกมานะครับให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมตอนนี้นะครับผมเปิดรับ donate นะครับผ่านช่องทางพร้อมเพย์ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะสนับสนุนผมนะครับในการทำคอนเทนต์นะครับสามารถ donate ได้ผ่านพร้อมเพย์ที่กำลังขึ้นหน้าจออยู่ณตอนนี้นะครับแน่นอนว่าเงินที่คุณให้มาเนี่ยมันคือเงิน donate เนาะมันคือเงินที่เอามา support ค่าฟงค่าไฟค่าทำของผมเนี่ยนะครับให้ผมสามารถทำสิ่งนี้ต่อไปได้ซึ่งผมบอกตามตรงนะครับว่าเป้าหมายในการเปิด donate ครั้งนี้เนี่ยนะครับคือ สองหมื่นห้าพัน บาทถ้าเกิดว่าเงินจำนวนนี้ถึงปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะเอาเงินสนับสนุนจากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ติดตามผมเนี่ยนะครับเอาไป ซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะครับ ก็คือกล้องตัวใหญ่ เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้สามารถทำคอนเทนต์ทำคลิปวิดีโอจะได้เปลี่ยนจากกล้อง iPhone นะครับมาเป็นกล้องใหญ่สักทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะสนับสนุนอยากที่จะ support ผมสามารถ donate มาผ่านช่องทางพร้อมเพย์ที่กำลังขึ้นอยู่ณตอนนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ donate ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมขอบคุณจริงๆ แค่คุณกดเข้ามาดู กดเข้ามาไลค์กดเข้ามา Subscribe กดกระดิ่ง กดเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน แค่นี้มันก็เป็นแรงจูงใจที่ทำให้ผมสามารถช่วยทำให้ผมสามารถทำช่องนี้ต่อไปได้แล้วนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ donate มาแล้วเนี่ยนะครับ สามารถทัก ดี เอ็ม มาที่ ไอ จี ผมได้นะครับ ชื่อ FolkyFolks เหมือนกับชื่อ YouTube เลย ทักมาปุ๊บแล้วก็ส่งสลิปโอนมาให้ได้นะครับ ว่าเฮ้ย ฉัน support คุณนะโฟกนะ ผมจะได้ขอบคุณเป็นการส่วนตัวนะครับ แล้วก็จะเอาชื่อของทุกคนเนี่ยนะครับที่ร่วมสนับสนุนเนี่ยมาขึ้นไว้เป็นท้ายเครดิตหลังจบคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากที่จะ support ผมก็สามารถ support ได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกแค่กดเข้ามาดูกดเข้ามาไลค์กดเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน แค่นี้ก็เป็นแรง support ทางใจที่ดีมากๆแล้วครับ สุดท้ายขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนมากๆนะครับที่ฟังกันมาจนถึงตรงนี้ ถ้าเกิดอยากจะให้ผมปรับอะไรเพิ่มเติม เกี่ยวกับการทำ Podcast สามารถคอมเมนต์ feedback มาได้ข้างใต้คอมเมนต์นะครับ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะนำไปปรับใช้ทันทีนะครับผมหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จาก Podcast episode นี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ Podcast episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ